ขาตั้งกล้องหักไหม ครูยังบ่ได้ไปซื้อ ก็เลยสิมากินข้าวกับอันนี้ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่ เป็นตาแซ่บบ่ ข้าวครูบ่กินหลายดอก ข้าวกล้องผสมข้าวขาวเด้อค่ะนี่เด้อ กินกับปลาดุกย่าง ปลาดุกย่าง อันหน้าหนาวเนี่ยมันจะมันเด้อค่ะ เกี่ยวข้าวใหม่เนาะ มันสิมันค่ะ กินดูค่ะ กินดูค่ะ เมนูนี่ กินดูนะคะ ตาแซ่บบ่นี่ พริกเห็นบ่ พริกทอดเห็นบ่นี่ นะคะ โอเคนะคะ กินอยู่ในสวนคือเก่านะคะ สวนคุณครู ว่าลมกำลังมาพัด คุณครูนั่งกินเด้อ เพราะว่าหยัง เพราะว่าคุณครูเฮ็ดขาตั้งกล้องหักหมดแล้ว ก็เลยมีแต่ไม้ถู กินน้ำจิ้ม สะเดา สะเดากำลังถูกค่ะ คุณครูลวกเองค่ะนี่ โอ้ย ลมมาแล้ว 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 เห็นบ่ค่ะ สะเดาลงไปค่ะ เอาปลา เอาสะเดาลงไปแล้ว ซิมสะเดาก่อนนะ ไปซิมปลา กินต้องกินใส่กับปลาเผาเด้ล่ะเนาะ ปลาดุกย่าง ดุกย่างครูนันท์ มือนึงก็ถือกล้อง มักกินโชว์นะ มาโชว์หมู่ซื่อดอกครูก็ได้ เป็นตาแซ่บบ่เนี่ย เออ แซ่บคักพี่น้อง สะเดาดักเน้นๆ นกกี้มากินนำครูเด้อล่ะ นกกี้อยู่อเมริกาน่ะ เพิ่นไปอยู่ เพิ่นพลัดถิ่นไปอยู่ เพิ่นเป็นคนภาคกลางวะ เพิ่นยังรวยพี่น้อง บ้านเพิ่นมีฮอดสระว่ายน้ำพุ้น ครูยังมีสระว่ายน้ำอยู่ในบ้าน อยู่เป็นสาวโสดอยู่เพิ่นน่ะ นางฟ้า สาวโสดเนี่ยก็คือนางฟ้าเด้อพี่น้อง ให้เป็นสาวโสดเป็นนางฟ้าเด้อ บ่ยากลูกยากผัวเห็นบ่คะ เฮ็ดขาตั้งกล้องหักหมดแล้ว แต่ว่าอยากกินโชว์เนี่ย คนมักโชว์เฮ็ดบ่ได้ดอกนี่ มือหนึ่งก็ถือ มือหนึ่งก็กิน <laughs> แซ่บๆ ผักสะเดาเน้นๆ ลวกเองซื้อมากำละ 10 บาทหนึ่ง ลวกเอา แม่ค้าถามว่าเอาอันลวกแล้วบ่ ครูบ่เอา ครูสิลวกเอง แซ่บค่ะ แซ่บ ผักสะเดาเน้นๆ มีเสียงครูกินบ่ มันจะแซ่บบ่ ใครก็อย่าหิวนำครูนะ อยู่ในสวนคือเก่าอะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มสะเดาแซ่บๆ อีกจักคำก่อน กินโชว์อีกจักคำก่อน แซ่บๆ สะเดาแม่นอิหยังแซ่บแต่สะเดา แซ่บแซ่บแซ่บ แกล้มด้วยปลาดุกเนาะ แกล้มด้วยปลาดุกย่าง กินไปถือกล้องไปบ่เนี่ย เก่งบ่ครู กล้องหักหมดแล้ว เป็นคนซุ่มซ่ามนะ <laughs> เป็นคนซุ่มซ่ามค่ะ แซ่บพี่น้อง โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวมันบ่สะดวก มันสะดวกมันต้องถือกล้องไปนำ โอเคค่ะ แค่นี้แหละเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ มาเด้อ มากินนำครูเด้อ นกกี้ นกกี้ คนอยู่อเมริกาน่ะ โอเคจ้า